ช็อตแก้มือครับ ฟดบุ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 ยบุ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 ย เอาะเอาะเอาะแอะแอะแอะเลยครับบัดนี้ สวัสดีครับ อีสานสำมะปี๋ มะลำมะลอยครับผม มื้อนี้มาพ้อพี่พ้อน้องคือกันครับ ครับ บั้งข้าวหลามสองบั้งครับผม มื้อนี้สิมาเผาข้าวหลามไฟล้างตาครับ แต่ก่อนนั้นเผาไปแล้วมันกินบ่ได้ครับพี่น้อง มันไหม้ มื้อนี้เฮ็ดแบบสูตรใหม่ครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องว่ามันสิได้การบ่ แต่ผมรับรองว่ามื้อนี้ทรงสิคือครับ อันนี้เป็นการเผาข้าวหลามรอบที่สองครับ ไฟล้างตาครับ จากรอบก่อน เพราะว่ารอบก่อนเผาออกมาแล้ว มันไหม้ครับ <laughs> กินบ่ได้ เดี๋ยวเบิ่งครับ รอบสองสิเป็นจั่งใด เอาสั้นๆ ครับ บ่เอายาวมื้อนี้ เดี๋ยวผมเติมน้ำเข้าไป แต่ก่อนผมบ่ได้ใส่น้ำเข้าไปในบั้งครับ เดี๋ยวเทื่อนี้ผมเอาน้ำเข้าไปในบั้งนำ มันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวผมจะเบิ่ง พาเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ผมใส่น้ำเข้าไปท่วมข้าวเลยครับ เทื่อนี้ เพราะว่าแต่ก่อนผมหม่าข้าวซื่อๆ บ่ได้เอาน้ำเข้าไป อันนี้ผมใส่น้ำกะทิผสมน้ำลงไป แล้วก็เฮ็ดสูตรใหม่ครับ มื้อนี้ สูตรก่อนบ่ได้เรื่องครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิได้ราวบ่บุ ติดตามกันไปครับพี่น้อง เดี๋ยวสิบ่เอายาวๆ ครับ เอาสั้นๆ เดี๋ยวให้เบิ่ง เดี๋ยวเผาแล้วจะให้เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ย ควัน ควันเข้าตาครับ นี่ครับ จั่งใดจั่งว่าไฟล้างตาทรงคือครับ ผมใส่น้ำเข้าไปให้ท่วมเข้าครับ แต่ก่อนผมบ่ได้ใส่น้ำเข้าไปเลยครับ อันนี้ทรงคือได้ละพี่น้อง แต่ว่ารอบนี้ผมเอาไม้ไผ่มาจากบ้าน ไม้ไผ่มันจะแห้งแน่ครับ ว่ามันสิไหม้ก่อนสุกบ่ฮู้พี่น้อง เพราะว่าผมเอาไม้ไผ่จากที่ตัดไว้แต่ก่อนนั่นล่ะครับ มา แล้วเอามาถิ่มไว้หลายมื้อครับ ถิ่มไว้ตั้ง 4 มื้อ 5 มื้อครับ ไม้ไผ่มันแห้ง บัดนี้บ่ฮู้ว่ามันสิไหม้บั้งก่อนบ่ มือแดงหมดพี่น้อง น้ำมันลวกครับ เดี๋ยวผมจะเผาไปเรื่อยๆ นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเผาเสร็จจั่งใดตอนผ่าเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับ เดี๋ยวถ้าติดตามกันครับ มื้อนี้ไฟล้างตาครับ เป็นไงครับ ไฟล้างตา ช็อตแก้มือครับ บดบุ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 ยบุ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 ย เอาะเอาะเอาะแอะแอะแอะเลยครับบัดนี้ โอ้ย ฮ้อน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  โทรศัพท์ผมสิไหม้ ตอนนี้ไฟกะลาน้ำกะแห้งแล้วครับ เดี๋ยวให้มันแห้งจักหน่อยครับ เดี๋ยวให้มันก้ามจักหน่อย ผมสิเอาออกไปผ่าครับผม ทรงคืออยู่พี่น้องรอบนี้ เสร็จแล้วครับพี่น้อง ได้การแล้วครับ เดี๋ยวจะออกจากไฟแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาไปพักไว้ ให้มันเย็น เดี๋ยวจั่งสิมาผ่าครับผม เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันครับ แต่ผมรับรองว่า เนี่ยแก้มือสำเร็จแน่นอนครับผม มาครับพี่น้องครับ บัดนี้ อันมันเย็นแล้วครับ สิมาผ่าครับ ช็อตแก้มือครับ เดี๋ยวสิได้การบ่ ลงมือกันเลยครับ โอ้ ได้การครับ ไหนพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย สวยบ่พี่น้อง ว่าสวยบ่รอบนี้ รอบนี้ได้การครับพี่น้อง นี่บั้งน้อยครับ แล้วจะกินคาบั้งนะพี่น้อง แซ่บครับ แซ่บ เดี๋ยวมาเบิ่งบั้งนี่ครับ บั้งใหญ่ครับนี่ ได้ล่ะ ยากแน่ครับ บั้งใหญ่ เอานี่ไปไกลๆ ก่อนครับ เดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่ของผมหมด โอ้ ได้การพี่น้อง ได้การ นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ ครับ นี่ครับผม โอ้ย หอมพี่น้อง หอม รอบนี้ได้การครับ เป็นข้าวหลามอยู่ครับ บัดนี้ บ่แม่นเป็นข้าวไหม้ <laughs> โอ้ แซ่บๆ ครับ ทั้งมันทั้งหวานเลย ผมใส่น้ำตาลเอาไปหลายกว่าเก่า ต้องเป็นข้าวหลามอยู่ครับรอบนี้ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผม อีสานสำมะปี๋ มะลำมะลอยครับ เผาข้าวหลาม ไฟต์ล้างตาครับ ไฟต์แก้มือ จังซี่เลยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ แบบนี้เนี่ยสิแซ่บเลย